วันที่ 30 พฤษภาคม 2564 เพจ Facebook CPF Post ชี้แจงกรณีพบผู้ติด CV19 ในโรงแปรรูปเนื้ออาไก่สระบุรีว่าโรงงานแปรรูปเนื้ออาไก่จสระบุรี ให้ความสำคัญต่อสุขภาพและความปลอดภัยของพนักงานในระดับสูงสุด และให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการตรวจเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ติด CV19 ซึ่งได้รับการยืนยันว่ามีพนักงานติดจำนวน1โรงงานจึงได้ดำเนินการ ดังนี้ ด้านพนักงานตรวจคัดกรองพนักงานทั้งหมดทุกคนและส่งตัวผู้ติด CV19 เข้ารับการรักษาแยกผู้เสี่ยงงอสูงเข้ากักตัวในสถานที่ที่สาธารณสุขจัดให้เป็นเวลา 14 วันพร้อมตรวจยืนยัน 2 ครั้งส่วนผู้เสี่ยงงอต่ำให้กักตัวที่บ้านสังเกตอาการตลอดช่วง 14 วันเช่นกันโดยปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของพนักงาน ทั้งนี้พนักงานผู้ติดเป็นผู้ปฏิบัติงานในส่วนที่ไม่ได้สัมผัสผลิตภัณฑ์อาหารโดยตรงและในขณะปฏิบัติหน้าที่ทุกคนจะสวมชุดฟอร์มหน้ากากอนามัยและผ้าปิดปากปิดจมูกอย่างมิดชิดซึ่งช่วยลดโอกาสการแพร่เชื้ออนงอได้มาก ด้านสถานที่ได้หยุดการดำเนินงานในพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อปฏิบัติงานทันทีเป็นเวลา 5 วันและทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งพร้อมพ่นน้ำยาทันทีตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้เพื่อกำจัดเชื้อโอคอที่อาจปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมของโรงงานและต้องตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการว่าปราศจากเชื้ออโรคอตลอดจนเพื่อคัดกรองพนักงานที่มีผลการตรวจ CV19 เป็นลบเข้ามาปฏิบัติงานด้วยสถานที่ที่ปลอดเชื้ออะและพนักงานที่ปลอดโรคอทำให้กระบวนการผลิตจะดำเนินต่อได้อย่างปลอดภัย บริษัทได้ดำเนินการยกระดับมาตรฐานด้านสุขอนามัยขั้นสูงสุดเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพนักงานและผลิตภัณฑ์ของโรงงานอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามโรงงานไก่แห่งนี้เป็นเพียงหนึ่งใน 19 แห่งของบริษัทซึ่งทุกแห่งยังคงดำเนินการผลิตอาหารอย่างต่อเนื่องภายใต้มาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยตระหนักถึงความปลอดภัยของพนักงานและผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเป็นสำคัญผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหารของบริษัท